ำก็มึงเอง ในเมื่อมึงเป็นคนทำมึงจะมานั่งบ่นทำไม มึงต้องยอมรับว่านั่นคือผลจากสันดานคือการกระทำของมึง วิธีการคือยังไงแก้ไขสันดานตัวเองใหม่กลับไปเปลี่ยนแปลงการกระทำตัวเองสำรวมระวังอย่ากลับไปทำสันดานแบบนั้นอีก แล้วรีบเร่งในการแก้ไขในปัจจุบันให้ดีแล้วมึงจะผ่านไปได้แล้วจำไว้เป็นบทเรียนว่ากูไม่เอาอีกแล้วมึงท่องคำนี้ไว้กูไม่เอาอีกแล้วกูเหนื่อยกูเข็ด กูร้องไห้น้ำตาไหลกูเสียใจกูพลัดพรากผิดหวังจากการกระทำของตัวเองมามากพอแล้ว กูเหนื่อยล้าเหนื่อยยากเหนื่อยใจ กูขอสำรวมระวังในปัจจุบันนี้กูจะไม่ไปทำแบบนั้นอีก จะได้ไม่ต้องมารับผลจากการกระทำแบบในปัจจุบันนี้อีก ถ้าเมียเราจะออกลูกแล้วได้เลือกระหว่างให้เด็กเกิดแม่ตาย หรือแม่อยู่เด็กตาย แบบไหนจะไม่บาปบาปทั้งคู่ เพราะมันเอาชีวิตอะแต่มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัย ลูกเราเอาไว้คำถามคือเลี้ยงลูกได้ไหมแต่ยอมรับต่อนะว่ามันเป็นปาณาติบาตนะ ถ้าไม่เลือกเลยคือปล่อยตามเหตุตามปัจจัยเขารอดก็คือรอดไม่รอดก็คือไม่รอดทั้งสองชีวิต แต่ถ้าเราเลือกจะเอาคนใดคนหนึ่งไว้ควรเอาแม่ไว้ เพราะอะไร เพราะวันหนึ่งข้างหน้ายังมีโอกาสมีลูกได้และอีกอย่างหนึ่งเอาลูกไว้แล้วไม่มีแม่คำถามตั้งคำถามให้ดีว่าเลี้ยงได้ไหม ถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็ต้องเลือกตามเหตุตามปัจจัยแต่มีผลของการกระทำแต่มันต้องเลือกก็พิจารณาตามหลักเหตุหลักผลว่าจะเอายังไง เราเป็นผู้พิจารณาด้วยตัวเราเอง ถ้าทำไปแล้วสำรวมระวังแค่นั้นเลย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปวิบากกรรม มันมีผลอยู่แล้ว ทำไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะเราเลือกที่จะมีลูกไงประเด็นถ้าไม่มีลูกเรื่องนี้จะเกิดขึ้นแก่เราไม่ได้แต่เราไปขวนขวายอยากมีลูกเรื่องนี้จะเกิดขึ้นแก่เราได้ก็รับผลของการกระทำเพราะการที่เรามีลูกไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องราบรื่นเสมอไป นี่แหละเรียกว่าการสร้างกรรมใหม่เพื่อรับรองรับวิบากกรรมเก่า แล้วจะสร้างกรรมใหม่ต่อไปในอนาคตข้างหน้า เจอเศรษฐกิจเจอหนี้สินอะไร เจอเศรษฐกิจเจอหนี้สินค่ะอาจารย์รายได้ไม่พอจ่ายค่ะก็นั่นไงรายได้มึงไม่พอจ่ายเพราะมึงไปสร้างภาระไว้ไงถ้ามึงไม่มีภาระยังไงรายได้มึงรายจ่ายมึงก็พอ แต่เพราะมึงมีภาระเยอะไปขวนขวายมาแล้วมองไม่เห็นโทษว่าวันหนึ่งข้างหน้าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีจะเป็นยังไง ถ้ามันเกิดวิกฤตการณ์อะไรขึ้นมาจะเป็นยังไงมึงไม่รู้จักการเงินสำรอง ขวนขวายเอาทุกอย่างมาเป็นหนี้เป็นสินแล้วคิดว่าเศรษฐกิจจะดีไปแบบนี้ตลอดนั่นน่ะมึงประมาท
ครึ่งชั่วโมงทันไหมเนี่ย
ทุ่มหนึ่ง
สารี
ไม่น่าไม่ทันแน่เลย
ไม่แน่ไม่แน่ครับ
ครึ่งชั่วโมงไม่ทันอยู่แล้ว
นี่สาลีเหยียบมาไม่ทันเหรอครับอาจารย์
ไม่มีทางทันอ่ะอาจารย์รู้ดีเส้นนี้วิ่งครึ่งชั่วโมงไม่ทัน อ้าววันนี้วันอะไรทำไมมีตลาด
วันอังคารครับ
อ๋อตลาดเล็ก วันนี้มีวันอังคารด้วยเหรอ ไม่อยากไปโรงเรียนเพราะสาเหตุอะไรครับเพราะสันดานมึงขี้เกียจไงมึงเลยไม่อยากไปโรงเรียนนั่นน่ะสาเหตุ เฮ้ย เราไม่ได้เลี้ยวซ้ายเมื่อกี้เหรอ
เปล่าครับ
ตายห่าละ มาทางนี้มันรถติดอ่ะ
เหรอครับ
ไปลาดกระบังมันติดไงต้องออกซ้ายเมื่อกี้นี้ถ้าเวลาปกติออกไปทางนี้ได้แต่ถ้าเวลาเร่งด่วนต้องออกซ้าย
ไม่ทันแล้วครับอาจารย์
ดิ ไม่เป็นไรตามนั้นตรงนู้นน่ะติดยิ่งกว่านี้อีก โกรธแล้วเจ็บไม่จำ ต้องทำยังไงกับตัวเองคะตีกระบาลจ้าตีกระบาลตัวเองซ้ำๆถอดรองเท้าแตะและตีกระบาลตัวเอง เจ็บไม่จำโง่ไม่เลิกถอดรองเท้าแตะตีกระบาลตีซ้ำๆอยู่งั้นแหละจนกว่าจะฉลาดจนกว่าจะจำได้ มึงจำไว้ว่าทุกครั้งที่มึงทำอะไรซ้ำๆถอดรองเท้าแตะตีกระบาลตัวเองตอนหลังมาจะได้ฉลาด จะได้เลิกโง่ทุกครั้งที่มึงจะโง่มึงจะทำอะไรซ้ำๆไม่ยอมแก้ไขสันดานตัวเองมึงรู้ไว้เลยว่ามึงจะต้องโดนรองเท้าแตะตัวเองตีกระบาล สอบติดแล้วแต่ก่อนหน้านี้ไปบนไว้พอมาคิดดีๆก็อ่านด้วยตัวเองมาตลอด ไม่แก้บนได้เปล่าคะ ก็ไม่ต้องแก้ดิก็ถูกต้องแล้วมันเป็นสันดานคือการกระทำหรือความขยันขันแข็งมานะความเพียรบากบั่นของมึงเอง วันไหนเรามีว่างอีกเนี่ย
เช้าเหรอครับ
เวลาไหนก็ได้ที่เราว่างอ่ะที่อาจารย์จะไปทำฟันได้อ่ะ
เออไม่แน่ใจครับ
เดี๋ยวค่อยดูก็ได้ ไม่มันไม่ทันแน่ๆเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนเพราะว่าจะได้บอกหมอเขามานั่งรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอบอกหมอก่อน
มันเหลือครึ่งชั่วโมงแล้วครับอาจารย์
มันต้องดูว่าหมอจะอยู่ให้เรากี่โมงเพราะมันไม่ทันอยู่แล้วครึ่งชั่วโมงอ่ะ ทุ่มหนึ่ง วัดบารมีเหรอ
ครับวัดบารมี
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะช้าตรงนี้แหละมันตรงเนี้ยมันโคตรติดเลยเนี่ย
วิ่งสี่หนองจอก
บอกหนูที่ค่ะว่าตอนที่กินไข่2 ใบต่อวันอาจารย์น้ำหนักลงเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่กูไม่รู้จ้ากูไม่ใช่นักวิชาการ จะต้องมานั่งจำน้ำหนักกูกินข้าวไข่ต้ม2 ฟองกูไม่ได้มีเจตนาจะลดความอ้วน แต่กูเป็นหนี้กูจะเก็บเงินใช้หนี้มึงก็มาถามกูแล้วน้ำหนักกูจะมาสนใจน้ำหนักเพื่อ มึงก็ปัญญาอ่อนมึงไม่ฟังเจตนากูเหรอว่ากูกินข้าวไข่ต้มทุกวันกูกินเพื่ออะไรกูก็บอกอยู่ว่ากูกินเพื่อใช้หนี้มึงจะมาถามกูลดน้ำหนักเท่าไหร่ลดกี่โลลดอะไรบ้างอะไรกูจะรู้ได้ยังไงกูไม่ได้สนใจ ถามอะไรไม่รู้จักกาลเทศะ ลองมาหาเงินให้แม่เลี้ยงลูกให้นี่มันบาปมากไหมคะ กูไม่เข้าใจคำถามถามใหม่ดิกูงง ลูกๆให้เงินเดือนแม่ใช้เดือนละ10,000แต่แม่ใช้เงินหมดขอเพิ่มผมสามารถบอกบ่นแม่ได้ไหมครับมึงไม่ต้องให้ไม่ต้องบ่นบอกเลยว่าให้แค่นี้ใช้ไม่พอไปหาเอง ต้องรู้จักประมาณไม่งั้นลูกจะเดือดร้อน ไม่เป็นห่วงลูกเลยเหรออยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรตั้ง10,000นะไม่พอเลยเหรอ ที่เหลือลูกออกให้หมดหรือเปล่า เหลือเฟือเกินไปละมั้ง อาจารย์คะ โลโก้ขึ้นด้านหลังเวลาไฟส่อง ทำไมเราถึงหยุดคิดในหัวไม่ได้เกิดจากอะไรก็เกิดจากมึงคิดไงมึงไม่คิดมันก็เลยไม่หยุดไงมึงคิดไม่เลิกไงมันก็ไม่หยุดคิดดิ กลับบ้านจ้า ทำไมเรา แฟนเก่าจะทำลายชีวิตตัวเองตัวจะทำลายชีวิตตัวถ้าหนูไม่คืนดีให้มันทำลายไปเถอะ มึงไม่สามารถระงับยับยั้งความคิดใครได้มึงไม่สามารถระงับยับยั้งความเห็นผิดใครได้ มึงทำไปตามเหตุตามปัจจัยได้แค่ไหนเอาแค่นั้นคนมันจะตายมันก็ตายถ้ามันยังไม่ตายก็ไม่ตายมันไม่ได้ตายเพราะมึง มันตายเพราะความโง่ความปัญญาอ่อนของมันเองปล่อยให้มันตายไปเถอะ แค่นี้คิดไม่ได้จะมาอะไรอาวรณ์อยู่แค่คนเดียวจะทำลายชีวิตตัวเอง เป็นคนโลกส่วนตัวสูงแต่ต้องทำงานกับคนพูดมาก แนะนำหน่อยค่ะหนูเหนื่อยมากมึงก็เปลี่ยนตัวมึงเองสิไม่ต้องเป็นโลกส่วนตัวสูง มึงอยู่ในที่ทำงานมึงก็ต้องเจอคนหลากหลายมึงจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเหรอ มึงจะมาอ้างว่ามึงเป็นโลกส่วนตัวสูงแต่คนอื่นเป็นโลกส่วนตัวไม่สูงแบบมึงมึงก็จะเอาเป็นตัวอ้างเหรอไม่ต้องอ้างอย่าไปอ้างมึงแก้ด้วยตัวมึงเองอย่าไปเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้วิธีการแก้ไขปัญหาที่ตัวเองคือยังไงมองตามความเป็นจริงว่าในโลกเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้เขาพูดมากกันแบบนี้มึงก็ฟังไปฟังไม่ได้มึงก็เดินหนีเดินหนีเสร็จปุ๊บมึงก็กลับมานั่งใหม่ แค่นั้นเลย มึงอย่าไปคิดดิไม่ต้องคิด จิตปล่อยวางคืออะไรจิตปล่อยวางก็คือปล่อยวางก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นไงไม่ดีร้ายกับมันไง อยากทำบุญอุทิศให้พ่อบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วทำยังไงครับทำยังไงก็ได้จะทำได้ทุกอย่างเลยที่เป็นบุญอ่ะอุทิศได้อยู่ ที่เราโดนเอาเปรียบโดนเบียดเบียนมีคนบอกว่าทำใจชาติที่แล้วไปเอาของเขามาจริงไหมคะ ชาติที่แล้วไปเอาของเขามาจริงไหมคะ โดนเอาเปรียบโดนเบียดเบียน ก็อาจจะมีส่วนแต่สุดท้ายแล้วมันก็เกิดจากเหตุปัจจัยในปัจจุบันด้วย อาชีพวัวนม ไก่ไข่ คำถามมันชอบหลุดจังวะ ถ้าเราอายุมากกว่าพ่อแม่ของแฟนเราไม่ต้องยกมือไหว้พ่อแม่แฟนได้ไหมคะจะผิดไหม ไม่ผิดจ้ามึงอายุเท่ากับลูกเขามึงอายุเท่ากับพ่อกับแม่ของแฟนมึง มึงจะไปไหว้เขาทำไมล่ะ แต่ถ้ามึงอยากจะตีซีตีสนิทมึงก็ไหว้เขาไปเถอะ อายุเท่ากันแต่มึงเป็นลูกสะใภ้เขาไง โอ้โหมึงนี่เก่งนะ มีผัวรุ่นลูกเลยเนี่ยอายุเท่าเมียอายุเท่าแม่เขาเลยนะมึงก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะ มีการมาเลือกถามกูอีกนะว่าจะไหว้หรือไม่ไหว้มึงจะเป็นเมียเขาไหมล่ะหรือมึงจะเป็นแม่เขา ถ้ามึงจะเป็นเมียเขามึงก็ไหว้แม่เขาหน่อยก็ได้เป็นความเคารพกัน เพราะอย่างนั้นมึงก็ไปเป็นลูกสะใภ้เขาไงปัญหาน่ะหรือมึงจะไปเป็นเพื่อนแม่เขาล่ะถ้าไปเป็นเพื่อนแม่เขามึงก็ไม่ต้องไหว้แต่มึงอย่าไปเป็นเมียลูกเขานะมึงจะให้ลูกเขามาเป็นผัวมึงไม่ได้นะ คิดก่อน เอาดีๆ มึงจะไม่เคารพแม่สามีมึงหน่อยเหรอ ถึงมึงจะอายุเท่ากันก็เถอะเคารพเขานิดนึงมะ หัวหน้างานบางทีอายุเท่ากันมึงยังไหว้เขาได้เลยนี่แม่ผัวมึงเลยนะ กูชอบมากเลย อายุผัวเท่ากับ อายุตัวเองเท่ากับอายุแม่ผัว กูชอบมาก รบกวนมากไปไหมอธิบายปฏิจจสมุปบาทช่องแดงเลยจ้าไปช่องแดงเลยอาจารย์ทำคลิปไว้ให้แล้ว กูมาพูดตรงนี้เมื่อไหร่กูจะพูดจบล่ะปฏิจจสมุปบาทง่ายๆมันไม่ง่ายนะมึงกูบอกให้มันต้องสอนไปตามลำดับไปฟังช่องแดงทำคลิปวิดีโอไว้ให้ มากมายมหาศาลเหลือเกิน ไม่คิดจะไปดูกัน วันหวยออกทีไรทะเลาะกับแม่ทุกทีเพราะไม่อยากให้เขาแทงเราควรทำยังไงดีไม่ต้องทำอะไรจ้าทำใจถ้าเขาจะเล่นมึงก็ปล่อยเขาเล่นไปไม่ใช่เงินมึงเงินเขา